วันนี้พาเพื่อนๆมารับชมความสวยงามของวัดหนึ่งครับผม ชื่อวัดเขาตะแบก ไปกันเลยครับ สวยกันคนละนิดคนละหน่อย รวมตัวกันกลายเป็นสวยที่แปลกเลย นั่นเลยไป พาเพื่อนๆไปครับผม โอ้ นึกว่าจะถึงยังครับผม มีอีกหนึ่งอึดใจเลย โอ้ชันด้วย โอ้ผูกกันได้สวยมากครับ ลมเย็นสบายเลยครับ ใกล้ๆแค่นี้ครับ สกายวอล์กที่ชลบุรี ที่วัดเขาตะแบกครับผม นนท์มาแล้วครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาชมสกายวอล์กที่วัดเขาตะแบกครับผม ไปกันเลยครับ บริเวณทางเข้าไป รับชมสกายวอล์ก ตะแบกคอฟฟี่ครับ ร้านกาแฟของวัด นี่เลย เห็นข้างหน้านั้นเลยครับ มีร้านขายของอยู่สองข้างทางเลย ทางขึ้นวิหารบนยอดเขา โอ้ สวยเลยครับ วัดเขาตะแบกครับผม โอ้ ซุ้มวัดสวยมากครับ เดี๋ยวไปรับชมกัน จุดนี้เป็นจุดเช็คอินครับผมที่เพื่อนๆมาแล้วส่วนใหญ่มาแวะถ่ายรูปกัน นี่เลยครับ ป้ายวัดเขาตะแบก ทางเดินไปยอดเขาครับ เพื่อนๆที่มาเที่ยวที่วัดเขาตะแบกนะครับ สามารถทำบุญ เพื่อรับโบมาผูก เป็นโบที่ทางวัดจัดทำไว้นะครับ โบโบสีต่างๆ จะมีความหมายต่างกัน อันที่ผมทำบุญมานี่เป็นโบสีส้มนะครับ ให้เขียนชื่อนามสกุล มีความหมายคือทุกเรื่องสมปรารถนาเป็นสิริมงคลดังปรารถนาครับผม มีสีเหลือง สีน้ำเงิน ครอบครัวเป็นสุขครับ สีน้ำเงิน สีน้ำเงินอ่อน เงินทองไหลมาเทมา สีขาวครับผม ประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงสุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไข้ไม่เจ็บไม่ป่วยครับ เพื่อนๆท่านใด อยากได้แบบไหน เลือกทำบุญกับทางวัดแล้วนำมาผูกตาม แนวสองข้างทางที่เป็นแนวสะพาน ก่อนจะขึ้นไปรับชมสกายวอล์กที่จุดด้านบนนู่นเลย ไปต่อกันครับ โบสำหรับทำบุญกับทางวัดนะครับ เส้นละสามสิบบาทเท่านั้น ไปกันยาวๆเลยครับ สองข้างทางสะพานเป็นวิวสวยเลยครับผม จังหวัดชลบุรีครับ นู่นเลย จุดสกายวอล์ก พาเพื่อนๆเดินมาตลอดตามแนวสะพาน ซึ่งมีความยาวอยู่ประมาณห้าร้อยเมตรนะครับ เห็นนู่นเลยย้อนกลับไป มาถึงจุดซุ้มไผ่ สวยเลยครับ เป็นทางขึ้น เพื่อไปรับชมสกายวอล์กด้านบนครับผม โอ้ สวยมากครับ มีสองทางขึ้นครับ ขวามือเป็นบันได ใครชอบ adventure ไปเลยทางนี้ เหนื่อยแน่นอน อีกทางหนึ่งครับ ซ้ายมือ เป็นทางเรียบครับผม เพื่อที่จะขึ้นไปยังสกายวอล์ก ใครอยากเหนื่อยทางขวาเลย <laughs> ผมผมเลือกเหนื่อยน้อยอยู่แล้วแก่แล้ว <laughs> มาทางซ้ายครับผม ผ่านซุ้มไผ่ไป ไปอีกประมาณสองร้อยเมตรครับ ไปกันต่อเลยครับผม เพื่อนๆซื้อโบกับทางวัดมาผูกขอพรกันยาวเป็นตลอด ทอดแนวยาวทางขึ้นไปเลยนะครับ มองย้อนกลับไปครับผม โอ้สวยเลยนี่ถ้ามากลางคืนน่าจะสวยเลยแต่ทางวัด ปิดแค่หกโมงเย็นครับ เดินขึ้นมาเรื่อยๆครับผม ผมเลือกเดินมาทางเรียบ <laughs> ก็ประมาณสองร้อยเมตรครับ แต่ก็เป็นทางเรียบที่เดินขึ้นเขา หัวใจเริ่มสั่นแล้วครับผม เป็นแนวหุบเขานะครับ มองย้อนกลับไป ไปต่อกันครับ ตรงนี้เป็นทางลาดลงเขาครับผม เดินมาต้องระวังลื่นหน่อยครับ ลื่นไปละงานเข้าเลย ค่อนข้างชันเลยครับ ขึ้นอีกแล้วครับ หอมกลิ่นไอดินมากเลย ตอนช่วงเดินขึ้นมาประมาณสี่โมงเย็นครับผม มีลมอ่อนๆ ปอดกำลังได้ออกซิเจนเลย เพื่อนๆเข้าใจที่จะทิ้งความทรงจำกับโบขอพร ไว้ตามแนวกิ่งไผ่ต้นไผ่ ท่านใดผูกยอดไผ่ได้ ผมยังสงสัยอยู่ขึ้นไปผูกยังไงหวะ <laughs> สูงจากพื้น ก็อยู่ราวๆ สามถึงสี่ เมตรเลย ไปกันต่อครับ โอ้ขึ้นเขาครับตอนนี้วิ่ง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  โอ้ย นี่ก็ชันไม่ใช่น้อยครับผม มีป้ายห้ามให้อาหารลิง โดยตลอดเลยครับ แต่ยังไม่เจอลิงสักตัว โอ้ เจ้านี้ ไปผูกไว้ยอดนู่นเลย เก่งมากครับ ใกล้ถึงจุดชมวิวสกายวอล์กแล้วครับ ใช้เวลาเดินจากคอสะพาน ตรงจุดที่พี่ๆน้องๆ มาร่วมทำบุญผูกโบไว้สองข้างทาง ประมาณสิบนาทีเลยครับ กว่าจะขึ้นถึงยอดเขา ไปกันต่อครับ เดินมาถึงบริเวณโค้ง ที่เป็นโขดหินสองก้อน เป็นสัญลักษณ์ บอกให้รู้ว่าใกล้ถึงแล้วครับ เป็นโค้งสวยเลยครับผม โอ้ลมหายใจ เริ่มติดขัดเล็กน้อยครับ โอ้นึกว่าจะถึงยังครับผม มีอีกหนึ่งอึดใจเลย โอ้ชันด้วย โอ้ผูกกันได้สวยมากครับ สิ่งเล็กๆเป็นความปรารถนาในใจของแต่ละคน ถ่ายทอดมาที่โบสีต่างๆ กลายเป็นความสวยงามเลยครับ สวยกันคนละนิดคนละหน่อย รวมตัวกันกลายเป็นสวยที่แปลกเลย ตะเกียงยังผูกเลยครับผม ใกล้แล้วครับ โอ้ ไม่มีใครเลยครับผมตอนนี้ โอ้ย ไม่เห็นถึงความชันครับผมมามองย้อนลงไป ไปกันต่อครับ โอ้โหเพื่อนๆโน้ม กิ่งไผ่ มาผูกโยงกัน เป็นความโค้ง เหมือนเป็นอุโมงค์ต้นไม้ครับ สวยมาก ต่างก็ปรารถนาในสิ่ง ที่ตนมุ่งหวังครับ บุญและวาสนา โชคลาภ ทุกอย่าง สมความปรารถนาครับ โอ้ยใกล้แล้วครับ โอ้โห จากคอสะพานมาเราสามร้อยเมตรครับไม่ใช่สองร้อยละ บวกเพิ่มอีกหนึ่งร้อยครับ อ๋อด้านบนมีห้องน้ำ ไปล้างหน้าล้างตากันครับ ครับหลวงพ่อขอบคุณครับ โอ้ จุดตั้งต้น ไปสกายวอล์คครับผม โอ้ถังรองน้ำเยอะมาก นี่เลยครับ ทางไปสะพานกระจก ถ่ายภาพรวมให้เพื่อนๆได้เห็นก่อนนะครับ องค์สมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีครับผม หลวงปู่ทวดครับ พระพุทธรูปครับผม นี่เลย ทางไปสกายวอล์คครับ ลงเขาอีกแล้วครับ เพื่อไปชมสกายวอล์กกัน รีบหน่อยครับหลวงพ่อบอกว่าทางวัดจะปิดแล้ว ห้าโมงครึ่งแล้วตอนนี้ ได้เหนื่อยครับ โอ้ ฝากเพื่อนๆที่ชอบท่องเที่ยวดูสิ่งแปลกๆวัดสวยๆภูเขาแม่น้ำ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องไว้ให้นิดนะครับ ขอบคุณมากครับผม ขึ้นมาถึงจุดที่จะไปชมสกายวอล์กของทางวัดจัดสร้างไว้ครับผม มีค่าธรรมเนียมบำรุงวัด ท่านละสี่สิบบาทครับที่จุดนี้เลย ไปกันเลยครับ โอ้ด้านบนลมเย็นมากครับผม ค่าสะพานกระจกธรรมชาติครับผม สี่สิบบาทรอบละหนึ่งร้อยท่านครับ นู่นเลยเห็นทางวัดกำลังสร้าง องค์หลวงพ่อพุทธโสธรจำลอง องค์ใหญ่เลยครับ สูงเลยบนยอดเขาเดี๋ยวไปรับชมกันใกล้ๆ ไปชมสกายวอล์กกันต่อครับ
At non, it's adventure time. So hit that subscribe and Join the fun. PingPong and the journey's just begun.
ถึงแล้วครับจุดเริ่มต้นสกายวอล์กอยู่ทางองค์หลวงพ่อพุทธโสธรครับผม ให้เพื่อนๆเห็นมุมโหด้านบนลมเย็นมากครับผม
Come along, football and sing.
ไปชมสะพานกระจกกันครับ
Time, so hit that
นั่นเลยถ้าเมื่อกี้เดินทางบันไดมาจะมาลงตรงนี้ครับ
And on, the journey's just begun.
โอ้ นี่คือจุดเริ่มต้น บริเวณที่จะเข้าไปเดินบริบริเวณสะพานกระจกนะครับ หรือว่าสกายวอล์กนั่นเอง สวยมากครับ เปิดม่านเข้าไปชมสะพานสกายวอล์กที่วัดเขาตะแบกครับผม โอ้โห โง่ด้วยครับ ฝั่งนี้หลวงพี่บอก <laughs> มาแล้วครับ
Journey's just begun.
โอ้ จะคล้ายๆที่ยะลาเหมือนกันครับ อ๋อ ก็ความสูงจากพื้นน่าจะอยู่ราวๆร้อยห้าสิบเมตรเลย นั่นเลยไป พาเพื่อนๆไปครับผม มองย้อนไปทางด้านล่างนะครับ จะเห็นสะพานที่ผูกโบขอพร ตลอดทอดแนวยาวนั่นเลยครับ
กลัวไปเดินไป
น้องญี่ปุ่นกลัวครับผม
Come along, PingPong at non will glide through Thailand.
โอ้ สูง สูงมากครับ
Gems we found.
ครับ
Temples,
ครับ
Ping pong
ได้
on, it's adventure time.
เลือกเดินแนวร่องกลางกระจกเลยครับ ให้เพื่อนๆได้เห็น
Pong at non, journey's just begun.
โอ้ ยังกลัวตายอยู่ครับผม รู้สึกวิววิวอยู่ อ๋อ สะพานกระจกยาว
Ping pong at non, adventure time, so hit
ราวๆห้าสิบเมตรครับผม
join the fun. With PingPong at non, the journey's just begun.
มองย้อนกลับไปด้านหลังครับผม
ตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย
มาจนสุดทางสกายวอล์กแล้วครับผม ระยะทางอยู่ประมาณห้าสิบเมตรครับ เห็นตั้งแต่นู้นเลยครับผม พระอุโบสถอยู่ด้านบนเขานู่นเลย นี่
With PingPong at non, the journey's just
อะไรนั่น นั่น สกายวอล์กครับผม เพื่อเดินไปกราบสักการะองค์หลวงพ่อพุทธโสธรจำลอง ตรงนั้นเลยครับ ไปกราบสักการะองค์หลวงพ่อพุทธโสธรจำลององค์ใหญ่
Ping pong
ที่เห็นทางสุดปลายสะพานนั่นเลยครับ
Sites with every ping pong gems we found. Temples, football, unseen.
บนยอดเขานั่นคือพระอุโบสถนะครับ
Adventure time, so hit that subscribe.
วันนี้พามาชมสกายวอล์กครับผม
Ping pong at none, journey's just begun.
เดินต่อมาอีกประมาณ หกสิบ เมตรครับ ก็จะเจอองค์หลวงพ่อพุทธโสธรจำลององค์ใหญ่กำลังก่อสร้างอยู่นะครับ ยังสร้างไม่เสร็จ สร้างเสร็จน่าจะสวยงามมากครับผม
Football unseen.
องค์หลวงพ่อสูงโดยรวมอยู่ที่ประมาณ
Time, so hit
ห้าสิบ เมตรครับ จากพื้นดิน
with
เห็นนั่นเลย
the journey's just
ฐานครับ จนถึงยอด สุดทางแล้วครับ เมื่อมองย้อนกลับไปครับผม ด้านบนที่เป็นฐานขององค์หลวงพ่อพุทธโสธรที่กำลังสร้างอยู่ครับ
With ping pong
ลมแรงมากเลยครับ
journey's just
เพราะสูงจากพื้นดินก็อยู่ราวๆห้าสิบถึงหกสิบเมตรเลยน้องญี่ปุ่นกำลังจะผูกสิ่งที่เขาขอครับผมโอ้ พระอาทิตย์ย้อนแสงครับ
Come along
ลานด้านบนยังสร้างไม่เสร็จนะครับผม
we'll glide
เห็นมุมต่างๆของ
with every ping
นิคมอีเทิร์นซีบอร์ดครับ
Temples, football unseen. Ping pong at
นั่นเลยครับ องค์หลวงพ่อพุทธโสธร
hit that subscribe and join the fun.
สวยมากครับผม
At none, journey's just begun.
ไว้หลวงพ่อสร้างเสร็จแล้วพาเพื่อนๆกลับมารับชมความสวยงามกันอีกรอบครับ ลมเย็นสบายเลยครับ ใกล้ๆแค่นี้ครับ สกายวอล์กที่ชลบุรีที่วัดเขาตะแบกครับผม
Subscribe and join the fun. With
ทางลงแล้วครับ
the journey's just begun.
ทางลงเดินมาร้อนๆ มีร้านไอศกรีมป่าไผ่ แอท สกายวอล์ก ที่วัดเขาตะแบกครับผม เพื่อนๆที่เดินลงมาถึงบริเวณนี้แล้วรู้สึกเหนื่อยหรือร้อนนะครับ ทางป้ามีบริการน้ำอ้อยน้ำมะพร้าวครับผม มีก๋วยเตี๋ยวด้วยครับผม
ใครจะมากินข้าวกินก๋วยเตี๋ยวข้างบนก็มีนะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม ไปกันต่อครับผม ทางลง โอ้ นี่เลย ลงเขาอีกแล้วครับ ทางเดินลงเขาครับผม ชันหน่อย แต่คุ้มค่าครับสวยเลย บริเวณโค้งหักศอกทางลงครับผม คลาสสิกเลย ใช้เวลาเดินลงอีกประมาณ ยี่สิบ นาทีถึงครึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วแต่เดินช้าเดินเร็ว ได้บริหารหัวใจหัวเข่า ได้บุญด้วยครับ อย่าลืมมาเที่ยวกันครับ วัดเขาตะแบกครับผม ชลบุรีใกล้ๆแค่นี้เอง สิ้นสุดทางลงครับผม จะเห็นแนวสะพาน ที่ผูกโบที่เดินมาตอนแรกที่เป็นซุ้มหัวใจสีแดงทางนู้นเลยครับ แนะนำให้มาช่วงเย็นครับผม อากาศแสงแดดไม่ร้อนหรือมาช่วงหน้าหนาวจะสวยเลยคุ้มค่ามากครับ มองย้อนกลับไปบริเวณทางลงเขานะครับ เห็นสะพานที่เดินพาเพื่อนๆมาสกายวอล์กตอนแรกครับผม คู่ขนานกัน ช่วงผมมาทางวัดใกล้ปิดแล้วก็เลยคนเงียบหน่อย ถ้ามาช่วงเวลาปกติช่วงเช้าๆ จะมีนักท่องเที่ยวเยอะเลยครับ เชิญชวนเพื่อนๆที่รับชมคลิปเมื่อทราบแล้วนะครับ ร่วมกันทำบุญที่วัดเขาตะแบกครับผม สร้างองค์หลวงพ่อพุทธโสธรจำลองเนื้อทองครับผม เนื้อทองเหลืองครับ ที่วัดเขาตะแบก ความหมายของโบสีต่างๆ เมื่อเพื่อนๆร่วมทำบุญนะครับ แล้วนำไปผูก ยังรอบๆ ริมสองข้างทางสะพาน จุดก่อนขึ้นไปชมสกายวอล์คครับผม เพื่อนๆที่ผ่านมาและแวะมาเที่ยวมาร่วมกันถวายปัจจัย เพื่อร่วมสร้างหลวงพ่อพุทธโสธรองค์ใหญ่จำลอง ที่วัดเขาตะแบกได้นะครับผม กำลังก่อสร้างอยู่เลยครับ เพื่อนมาร่วมกันทำบุญครับผม